สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ เรามาพูดถึงจ้าวลู่ซือกันดีกว่านะคะ เวลาที่พบปะแฟนๆเนี่ยน้องเขาจะมีรอยยิ้มหวานฉ่ำแล้วก็มีความน่ารักน่ารักพูดคุย แล้วก็ทักทายเหล่าบรรดาแฟนๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเองจ้าวลู่ซือก็ได้รับการยืนยันจากเหล่าบรรดาผู้คนที่ได้พบเห็นเธอนะคะ ว่าเธอนั้นสวยมากๆ แม้กระทั่งวันไหนที่เธอแต่งหน้าเบาๆ หรือแม้กระทั่งไม่มีเครื่องสำอางเลยก็ยังคงสวยน่าทึ่งมากเลยค่ะ ก็สำหรับบทความนี้นะคะ ก็ไปรวบรวมเนาะการพบปะแฟนๆของจ้าวลู่ซือนะคะ มาจากบน Sohu Entertainment นะคะ แล้วก็มีการ เขาโพสต์กันไว้ในวันที่ 7 นะคะ สิงหาคมปี 2025 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ก็มีท่านบรรณาธิการท่านหนึ่งเขาเขียนบทความนี้ ชื่อว่าหลินอี้นะคะ เขาก็แนะนำตัวว่าดิฉันชื่อหลินอี้ เป็นบรรณาธิการนิตยสารบันเทิงนะคะ ผู้มากประสบการณ์และผู้ซึ่งได้เห็นความก้าวหน้าแล้วก็ความสำเร็จของเหล่าดารามากมาย วันนี้นะดิฉันก็คือคุณหลินอี้นะคะ ขอแบ่งปันเรื่องราวของจ้าวลู่ซือที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์ แสดงให้เห็นถึงด้านที่น่ารักแล้วก็อ่อนหวานของเธอ เธอต้องการที่จะมาเผยแพร่นะคะ บนโซฮูบนโลกของข่าวแห่งนี้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของจ้าวลู่ซือด้วยค่ะ จ้าวลู่ซือนั้นเกิดในครอบครัวศิลปินนะ พ่อแม่ของเธอนั้นเป็นนักเต้นที่มีชื่อเสียง ตั้งแต่เด็กเธอก็ได้รับการเลี้ยงดูนะคะ เต็มไปด้วยบรรยากาศของศิลปะ แล้วก็พัฒนาความสนใจอย่างแรงกล้าในการแสดงแล้วก็การเต้นค่ะ ถึงแม้ว่านะคะคุณพ่อจะเลือกนะคะทำธุรกิจมากมายหลายอย่างก็ตาม เธอนั้นใช้ชีวิตในวัยเด็กในสตูดิโอเต้นรำนะคะ ซึ่งทุกการเคลื่อนไหวและการกระโดดของจ้าวลู่ซือนำมาซึ่งความสุขและอิสรภาพอย่างมากมาย ความหลงใหลและการแสวงหาศิลปะนี้เองที่นำพาเธอเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่และก้าวสู่การเป็นนักแสดงค่ะ เส้นทางสู่วงการบันเทิงของจ้าวลู่ซือนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เมื่อเธอเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรก เธอต้องเผชิญกับการแข่งขันและแรงกดดันมหาศาล แต่ด้วยพรสวรรค์และการทำงานหนักเนี่ย เธอค่อยๆ สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองในหมู่ผู้ชม การแสดงของเธอเป็นธรรมชาติและสมจริง ทุกบทบาทล้วนถ่ายทอดความรักและความหลงใหล ที่เธอมีต่อโลกใบนี้ รอยยิ้มของเธอกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอบอุ่น และเยียวยาจิตใจแล้วก็ดึงดูดผู้คนด้วย อย่างไรก็ตามจ้าวลู่ซือไม่ได้นิ่งนอนใจกับความสำเร็จของเธอ เธอรู้ดีว่าความสำเร็จของเธอนั้นแยกไม่ออกจากการสนับสนุนและความเป็นเพื่อนของแฟนๆ ดังนั้นเธอก็จึงให้ความสำคัญกับแฟนๆ เป็นอันดับแรกเสมอ โดยรักษาปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับพวกเขาทุกครั้งที่ทำได้ วันหนึ่งจ้าวลู่ซือได้เข้าร่วมงานแฟนมิทติ้ง ทันทีที่เธอก้าวเข้าไปในงานบรรยากาศก็คึกคักขึ้นมาทันที แฟนๆโบกมือสนับสนุนและตะโกนชื่อเธอราวกับจะสื่อถึงความกระตือรือร้นและความรักทั้งหมด จ้าวลู่ซือที่ถูกบรรยากาศเนี้ยอบอวลไปด้วยรอยยิ้มหวาน ขณะที่เธอพูดคุยกับแฟนๆอย่างกระตือรือร้น ระหว่างช่วงกิจกรรมจ้าวลู่ซือได้ร่วมเล่นเกมสนุกๆมากมาย และช่วงตอบถามตอบกับแฟนๆ เธอไม่เพียงแต่ตอบคำถามทุกข้ออย่างอดทนเท่านั้น แต่ยังแสดงอารมณ์ขันและไหวพริบอยู่เสมอ รอยยิ้มของจ้าวลู่ซือปรากฏบนใบหน้าเสมอราวกับจะละลายความกังวลและความเศร้าโศกทั้งหมดได้ อย่างไรก็ตามขณะที่งานใกล้จะจบลง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แฟนคลับหนุ่มคนหนึ่งรีบวิ่งไปด้านหน้าเวทีทันที และแสดงความรักและความภักดีต่อจ้าวลู่ซือ เขาพูดอย่างตื่นเต้นว่าพี่ลู่ซือ ผมสนับสนุนพี่ลู่ซือมาตั้งแต่เดบิวต์และได้เห็นผลงานทุกชิ้นของพี่ลู่ซือ รอยยิ้มของพี่ลู่ซือทำให้ผมเข้มแข็งและกล้าหาญมาก และทำให้ผมไม่ต้องกลัวอีกต่อไปเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก จ้าวลู่ซือรู้สึกซาบซึ้งใจกับคำพูดของแฟนๆ เธอเดินเข้าไปกอดแฟนคลับแน่นและกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและมิตรภาพที่มีให้กันเสมอมา ฉันจะทำงานอย่างหนักต่อไปแล้วก็ตอบแทนความรักของทุกท่านด้วยผลงานแล้วก็รอยยิ้มที่มากขึ้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้บรรยากาศคึกคักขึ้นอย่างมาก แฟนๆลุกขึ้นยืนปรบมือแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้ง ต่อจ้าวลู่ซือและแฟนคลับ รอยยิ้มของจ้าวลู่ซือก็ยิ่งสดใสและอบอุ่นขึ้นราวกับส่องสว่างไปทั่วสถานที่จัดงาน อย่างไรก็ตามขณะที่ทุกคนคิดว่างานกำลังจะจบลงอย่างราบรื่น กลับมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น จ้าวลู่ซือประกาศว่าจะจัดงานการกุศล โดยบริจาครายได้ทั้งหมดให้กับผู้ยากไร้ เธอหวังที่จะแบ่งปันความรักและพลังบวกผ่านงานนี้ มอบความอบอุ่นและความห่วงใยให้กับผู้คนมากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์เนี้ยสร้างความประหลาดใจและความสุขให้กับทุกคนที่มาร่วมงาน พวกเขาแสดงความตั้งใจที่จะเข้าร่วมงานการกุศลเนี้ยอย่างแข็งขัน และทำหน้าที่ของตนเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ จ้าวลู่ซือได้แสดงด้านที่อ่อนหวานและน่ารักของเธออีกครั้ง และได้รับความรักและการสนับสนุนมากขึ้น จากผ่านการกระทำและความเห็นอกเห็นใจของเธอ ผ่านการพบปะกับแฟนๆและงานการกุศลครั้งนั้น จ้าวลู่ซือไม่เพียงแต่ได้แสดงด้านที่อ่อนหวานและน่ารัก รวมถึงแนวทางเชิงรุกในการเผยแพร่ความรักของเธอเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้คนเข้าใจถึงความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นของเธอ ในฐานะนักแสดงและบุคคลสาธารณะอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรื่องราวของจ้าวลู่ซือสอนเราว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใด เราต้องรักษาความกตัญญูและความเมตตา ส่งต่อความคิดบวกและห่วงใยผู้อื่น สิ่งนี้ยังทำให้เราได้เห็นจ้าวลู่ซือที่จริงใจ และเปี่ยมด้วยความรักมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นบทความนะคะของคุณหลินอี้นะคะ โอ้โห ดีจังเลยนะคะ ดีเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่แบบให้ความเอ็นดู แล้วก็มองน้องจ้าวลู่ซือของพวกเราคือมองเห็นจิตใจที่แท้จริง แล้วก็ทุกอย่างมันก็ผ่านการกระทำนะคะ ก็เห็นได้ว่าน้องเขาก็ทำความดีมาเรื่อยๆอยู่แล้วนั่นเองค่ะในตอนนี้แอดวานเสริมให้หน่อยก็มีข่าวเนาะมีข่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเป็นข่าวแบบซุบซิบเล็กๆน้อยๆอะไรเนี้ยในคอลัมน์ซุบซิบประมาณว่าก็หลังจากที่จ้าวลู่ซือเนี่ยได้ลบไอ้ account เว่ยป๋อไปนะคะ ซึ่งไอ้ account นั้นมัน มีการเขาเรียกว่าอะไรเดีย operate มีการควบคุมแล้วก็การจัดการโดยบริษัทต้นสังกัดนั่นเองก็คือบริษัทเอเจนซี่นะคะ ทีนี้ก็มีข่าวเนาะเขาก็บอกว่าแล้วจะโปรโมทไอ้ ซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังจะ on air นะคะเกมรักกับดักใจของจ้าวลู่ซือเนี่ยที่แพลตฟอร์มไหนได้บ้าง เพราะว่าปกติแล้วเขาก็จะโปรโมทที่เว่ยป๋ออะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นแล้วก็เหมือนมีการเขียนว่าทางค่ายอะนะคะ ทาง Galaxy Cool อาจจะต้องเอา web link อะไรเงี้ยค่ะ ไปฝากไว้ที่แบบแพลตฟอร์มอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าทางเว่ยป๋อที่มีคนตามถึง 31 ล้านคนนั้นจ้าวลู่ซือของพวกเราลบไปหมดแล้วนะคะเรื่องนี้ ก็ไม่เป็นไรพวกเรารู้อยู่แล้ว พวกเราตามอยู่แล้วใช่ไหมพวกเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูกำหนดการอะไรยังไงนะคะ ที่เว่ยป๋อเพราะมันเว่ยป๋อก็ไม่มีอยู่แล้ว ก็แล้วแต่ทางบริษัทเนาะว่าเขาจะทำอย่างไร แต่ว่าพวกเราอะคิดว่ารู้อยู่แล้ว ถ้ามัน on air จริงๆ เดี๋ยวพวกเราก็ได้รู้ว่าตกลงเป็นวันที่อะไรกันแน่นั่นเองนะคะ ก็ใกล้แล้วเนาะเขาบอกว่าเนี่ยช่วงแบบ ปลายกันยาหรือไม่ก็ช่วงต้นตุลานะคะ เดี๋ยวเรารอดูว่าพวกเราจะได้ดูจริงไหมสำหรับเกมรักกับดักใจค่ะ ซึ่งเป็นผลงานนะคะ ละครสต็อกแบบ 100% ที่ถ่ายเสร็จสิ้นหมดแล้วของจ้าวลู่ซือกับคุณเฉินเหวยถิงนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ